วาสนาของคุณในวันตรุษจีนนี้นะคะ ว่าช่วงระยะเวลา 60 วันนี้วาสนาของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่จะมีแค่2กองเท่านั้นนะคะ ดีไม่ดีก็ดูกันไปนะคะ จะไม่อวย ตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง บางอย่างมันอ้อมต้องประยุกต์เข้ากับชีวิตนะคะ อย่าละเมอโพ้พบ ถ้าดี หรือมันมีต้นตอที่คล้ายๆ ก็แสดงว่าใช่ แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็อย่าพยายามโน้มมันนะจ๊ะ อ่ะ 3แล้วกัน 3กอง กองที่1 กองที่1เลข6ค่ะ กองที่2เลข0 กองที่3เลข4 6 0 4 เลือกกันนะจ๊ะ กองที่1เลข6ขอเปิด ปึ๊บ การเงินเป็นอะไรเนี่ย เธอจะเข้าโรงรับจำนำแล้วเหรอ การเงินช่วงนี้ไม่ค่อย work เลยนะคะ ดูเหมือนจะมีปัญหานะคะ แต่เรื่องการงาน เรื่องความรัก action ดี มีความรักที่เกิดขึ้นใหม่ก็ได้ บางคนมีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะคะ แต่นั่นแหละ ขออนุญาตก้ม ฟึบ แต่นั่นแหละก็มีจริงๆนะคะ ในเรื่องของเกณฑ์ของการเงินนะ โรงรับจำนำ การหยิบยืม เกิดขึ้นจริงๆ อ้าว หล่นอีกแล้ว ไม่ชอบอ่านยาวนะบางที มันลงอะไรไม่ค่อยได้ไง ลง TikTok ก็ไม่ได้นะคะ ทีเดียว ต้องลงเรื่อยๆ อ่ะ งั้นอ่านสั้นๆ ตอนนี้ตัวตนของคุณรู้สึกแย่ไม่เป็นตัวของตัวเอง รู้สึกเหนื่อยนะคะ เรื่องการเงินมีเรื่องการหยิบยืม การซ่อนเงิน การมีปัญหาเรื่องการเงินจริงๆอ่ะนะคะ แต่ว่า connection ดีนะคะ การสื่อสาร การหาความช่วยเหลือ ครอบครัวดี ผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะ ช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ การสร้างบ้านหรือการจะเริ่มต้นใหม่อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นดีนะคะ อุปสรรคปัญหาผ่านพ้นไปได้นะคะ ครอบครัวคนรักช่วยเหลือเนาะ ความรักมีการเปลี่ยนคนรักใหม่หรือเปลี่ยนจุดมุ่งหมายใหม่สำหรับคนที่แอบรักแอบชอบก็อาจจะตัดใจได้นะคะ ในเกณฑ์นี้ความรักที่เข้ามาใหม่ก็ดีหวานแหวว มีเกณฑ์ในเรื่องของการแอบซ่อนในเรื่องของเงินในเรื่องของทองค่อนข้างมีปัญหาค่ะ การเงินหัวใจเหมือนจะเก็บใจไว้ในลิ้นชักนะคะสำหรับคนไม่มีแฟนคนที่เข้ามาจีบนะคะ ก็อาจจะเข้ามาทางญาติพี่น้องพ่อแม่ครอบครัวลูกหลานก็ได้นะคะ รอคอยอีก1เดือนนะคะ ความสำเร็จ สำหรับคน1เดือนหรือ1ปีสำหรับคนที่รอตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็มีลาภมีโชค สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ทางไกลต่างประเทศก็ได้นะคะ ในเรื่องของความรัก แล้วก็เรื่องของเพชรพลอยเพชรนิลจินดาของขวัญจากคนรักแดนไกล ตรุษจีนของคุณเป็นแบบนี้นะคะ เป็น หมายถึงว่าคุณจะเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ด้วยตัวคุณเองนะจ๊ะสำหรับกองที่6นะคะ ต่อมากองที่0นะคะ เป็นกองที่2นั่นเอง เศร้านะคะกับเรื่องอะไรก็ตามนะคะเขาบอกให้เอาธรรมะศาสนาหรือที่คุณนับถือนะคะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ตอนนี้จะมีคนเข้ามาบอกสูตร ที่2โทษ สดมากสดกว่านี้ก็ปลาในน้ำแล้วจ้ะ กองที่2นะคะจะมีคนเข้ามา ช่วยสอนนะคะ ทั้งในเรื่องของการหรือให้อาชีพให้โอกาสก็ได้การงานใหม่ๆก็ได้นะคะ แต่นั่นแหละสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะระวังโดนลมเพลลมพัดระวังติดเชื้อโรคระวังเจ็บป่วยนะคะให้การระวังแล้วก็ห้ามตัวเองอย่าติดแอลกอฮอล์ดื่มเหล้าหรือหลงผิดอะไรต่างๆนะคะ โหกองนี้ค่อนข้างที่จะหนักนะคะ ตอนนี้คุณโฟกัสไปที่เรื่องของการอาชีพมากกว่าสิ่งรอบตัวคุณค่อนข้างเจ็บป่วยการเงินก็หมด ติดขัดนะคะการงานให้ทำตามที่เขาแนะนำนะคะซึ่งค่อนข้างดีความรักให้หักเหไปก่อนนะคะออกจากความรักไปก่อนตอนนี้คุณถ้าไม่โดนของถ้าเป็นไสยศาสตร์นะถ้าเป็นวิทยาศาสตร์คุณก็ป่วยนะคะแล้วก็คุณเสพติดอะไรมากไปหรือเปล่ารู้ตัวเองตื่นขึ้นมาหน่อยบางทีคุณอาจจะป่วยไม่สบายนะคะคุณอาจจะมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจจนชีวิตมันล้มเหลวนะคะความรักคุณค่อนข้างที่จะเจ็บปวดนะคะรักใครเหมือนมีเวรกรรมคุณเคยทำผิดเกี่ยวกับความรักไว้หรือเปล่านะคะ การเงินมี passion ที่จะหาเงินค่ะแต่เรื่องการเงิน ต้องเก็บเงินมากๆนะคะค่อนข้างที่จะ มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพร่างกายนิดนึงเขาเน้นเก็บเงินเหลือเกินโฟกัสไปที่เรื่องเงินมากกว่าเรื่องของผู้ชายเรื่องของผู้หญิงนะคะเพศตรงข้ามโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะได้ผลดีที่สุดในตอนนี้ นะคะ รักตัวเองนะคะรักตัวเอง สำหรับชาวกองที่2ค่ะ โอเค ไปต่อกันเลยที่ชาวกองที่3หมายเลข4เป็นยังไงบ้างตรุษจีนนี้ใครที่โดนบอกเลิกเศร้าใจหรือมีใครให้ความหวังนะคะ <coughs> ช่วงนี้ไม่อยากคุยกับใครเหมือนจะกำลังพักดูแลจิตใจตัวเองนะคะ แล้วก็ เน้นไปที่เรื่องงานแต่มีคนเข้ามาขายขนมจีบหรือมีคู่ค้าคู่สัญญาใครเข้ามาช่วยเหลือมีคนเข้ามาใหม่ๆนะคะมีคนเข้ามาฮีลลิ่งจิตใจการเดินทางพบกันแดนไกลหรือการเดินทางช่วยทำให้คุณเนี่ยนะคะ มีความสุขมากขึ้นก็ได้ เนาะคนเก่าไปใหม่มาค่ะ เกณฑ์นี้ดีนะคะตัดการศึกษาตัดพลังงานจากคนที่ไม่ใช่นะคะ คุณจะเจอสิ่งที่ใช่เข้ามาในชีวิตทันทีเลยนะคะการเงินดูเหมือน มี passion ในการหาเงินนะคะ มีแรงปรารถนาในการหาเงินที่ดี นะคะ การเงินกองหนึ่งกองนี้ก็ปังนะคะ คิดหาเงินนะคะ มีแรงปรารถนาที่ค่อนข้างดี ฮีลลิ่งจิตใจคนนี้นะคะ ต้องอยู่กับเด็กหรือสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงนะ รู้สึกว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องของความคิด แต่ไม่เยอะเท่ากองที่2กองที่2นี่คือ toxic ไปเลย สิ่งที่ปรารถนาการเงินและการงานจะเข้ามานะคะ เป็นไปตามที่คุณหวัง ความรักเก่าไปใหม่มานะคะ อะไรไม่ใช่ตัดทิ้งนะคะ คนเก่าถ้ามันไม่ดีเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะ เพราะคุณเป็นคนดุเอาจริงเอาจังนะคะ คุณมีสิทธิ์เลือกคุณเลือกได้นะคะสำหรับตรุษจีนนี้นะคะ ก็ขอทำนายสั้นๆเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ